ไป ก็เกม วอร์มอีกแล้วค่ะ เรากลับมากินแบบธรรมดาแล้วนะ การที่เราวิ่งนี่มันเป็นการลดน้ำหนักด้วยนะทุกคนเอาจริงๆหมายความว่าลดน้ำหนักในนี้ด้วยอะ มันลดน้ำหนักจริงๆนะ คือมันลดคะแนนเรา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ้ยมันเกี่ยวกันเหรอ เขาคงจะอ้างอิงจากเรื่องจริง เย้ ไหนอยู่นี่ เราเบื่อมากเลยการที่เราฆ่าหนอนแล้วก็มีคนมาช่วยแย่งกิน เราเป็นคนฆ่าแล้วมันมากินได้ยังไง อย่าบอกว่าเราไม่เคยไปแย่งของคนอื่นกิน <laughs> ก็ไปกินด้วยแบ่งๆกัน แต่ถ้าจะมากินของเราไม่ได้ <laughs> บอกเลยนะแต่ละคลิปที่ลงนี่ไม่ได้ตัดต่อเลยนะขี้เกียจตัดต่อช่วงเนี้ย อยากลงก็ลงค่ะ ครั้งที่เล่นก็แบบเล่นแบบหวังอันดับใช่ไหม มันก็จะไม่เมื่อยมือหน่อย มันก็จะเก่งว่าแบบจะเล่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆไม่ได้เครียดขนาดนั้นค่ะ แต่มันก็เมื่อยจริงๆนะ เพราะว่าเล่นนานด้วยแหละ ด้วยความที่เล่นนานด้วย ก็เล่นทีหนึ่งก็เหมือนกับเอา 4-5 คลิปมารวมกันอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆปล่อยทีละคลิป2คลิปต่อวัน ค่อยๆปล่อยทีละคลิป2คลิปต่อวัน อุ้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่ยอมนะ ไม่ทราบว่าการที่เจ้าหนอนตัวนี้กินมันสามารถที่จะเอามาเป็นเอจะมาได้ไหมคะ เราว่าได้อยู่นะ เสียงมันก็แบบกึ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 บ ขนาดแค่อะไรนะ เม็ดบิดเปาะแปะที่เขาขนส่งของมันยังได้เลยทุกคน ทำไมนี่ของเรามันจะไม่ได้ เสียงมันก็แบบฟินดี ไม่เชื่อลองฟังดูดีๆ ฟังก่อนนอนก็ได้นะทุกคนมันจะได้แบบ ปึ๊บปึ๊บ ตัดหน้า เย่ การตัดหน้าของเราเป็นผลนะ นี่กินของเราใช่ไหมได้ เราก็จะตัดหน้าตัวนี้บ้างมากินของเราได้ไง ก็คือถ้าเราตัดหน้าแล้วก็ได้ ถึงแม้เขาจะกินของของเราเราก็จะไม่ว่า เพราะว่าถือว่าให้น้ำหนักเขา ถึงเวลาก็จับเขามากิน นี่ตัดหน้า อุ้ย กลายเป็นว่าเรา เฮ้ยอีกรอบนึงนะคะ ไม่รอดูน้ำหนักเลยเมื่อกี้ ไปก่อนเลยอยากรีบเล่นค่ะ มันต้องมีแม่เหล็กแน่เลยตัวนี้มันทำไมมันกินแล้วมันดูดใหญ่เลย อุ้ยมันดูดของเราไปหมดเลย เดี๋ยวนะ นี่ไงอุ้ยอุ้ย ขอกินด้วยคน